อ่ะเป็นยังไงบ้างคะสำหรับการมาทัวร์กทมรอบนี้
จ้ะ ก็พ่อพ่อแม่แม่ เอฟ ซี ทางกทมก็มาให้กำลังใจหนาแน่นคือเก่าจ้ะ มารอบใดก็อบอุ่นคือเก่าจ้ะ
เออ เออเขาคือมากี่รอบนี่มาสองกี่วันแล้ว
มาได้ประมาณสาม
สามวัน
สองสามมื้อแล้วจ้ะ
เออแต่ก็คือแฟนคลับเราถล่มทลายเหมือนเดิม
แม่นจ้ะ
อ่ะทอถามหน่อยเอ๊ะอ่าล่าสุดก็คือมีศิลปินเข้ามาในวงใหม่
แม่นค่ะ
อ่าน้องฮักแพงเป็นเป็นเป็นยังไงบ้างอืมน้องน้องเขาก็คือแบบมีเราเป็นไอดอล
ก็ทุกคนทุกคนก็เข้ามา ทุกคนก็ว่ามีหนูเป็นไอดอลแม่นบ่จ๊ะ แล้วคือน้องน้องเข้ามาคือ
อืม
น้องเป็นคนที่มีความมีความตั้งใจแล้วคือเฮ็ดหยังก็ต้องใฝ่ให้มันได้ที่สุด
อืม
หนู หนูแนมน้องคนนี้ก็คือน้องมีความมานะ มีความตั้งใจจ้ะ
อ่า เออ
แล้วก็ถ้าถามว่าน้องเสียงม่วนบ่ ในใจหนูหนูตั้งแต่คำแรกที่น้องมาออดิชันมื้อแรกน่ะ
อ่า
น้องคนนี้ร้องเพลงม่วนแล้วก็เสียงก็บ่คือกันบ่คือไผนะจ๊ะเป็นเสียงมีเอกลักษณ์ของเจ้าของ
เออ เออ คือแสดงว่าวันนั้นเราก็อยู่ฟังด้วย
แม่นค่ะ มื้อนั้นหนูก็อยู่ฟัง
เออแล้วเขาร้องเพลงของเราแล้วความรู้สึกมันเป็นยังไง
หนูก็ดีใจจ้ะที่หนูเป็นต้นแบบของเด็ก เด็กเด็กเยาวชนทาง
อืม คือณวันนั้นก็คือแบบพอเขาร้องเราร้องเพลงเราเห็นเราเป็นต้นแบบเราก็ดีใจ
แม่นจ้ะ
เออแต่คือทีนี้พอกลายเป็นว่าน้องเขามาคือ เอฟ ซี บางส่วนก็ไม่เข้าใจตรงนี้เราเห็นใช่ไหม
ก็มี แม่นค่ะ ก็มีบางส่วนบ่เข้าใจ
อืม
หนูก็ หนูก็เข้าใจว่า เออ บางคนก็ย้านแบบ เฮ้ย น้องคนนี้มาแทนตำแหน่งหนูบ่จั่งซี้
อ่า
ก็คืออยากบอกพ่อพ่อแม่ เอฟ ซี ไว้ว่า คือน้องบ่ได้มาแย่งตำแหน่งหนูค่ะ
เออ
น้องมาน้องจะไปบริหารอีกวงหนึ่ง
อ่า
ไปเป็น ไปอีกวงหนึ่งกับพี่อ๋อมแอ๋ม
อ่า อ่า
จั่งซี้ บ่แม่นพี่ป๋อมแปม
<chuckles>
ไปอีกวงหนึ่งกับพี่ป๋อมแปมค่ะ ขอโทษนะ
อ่า อืม
แล้วพอได้มาร่วมงานกับน้องแล้วเป็นยังไงบ้างอุ๋งอิ๋งพอน้องได้เข้ามาในร่วมงานกันอะไรอย่างเงี้ย
น้องน่ารักค่ะ
เออ
น่ารัก
แล้วเราได้มีการให้คำแนะนำน้องยังไงบ้างเพราะอย่างเมื่อวานเนาะน้องก็ร้องเพลงผิดด้วย
คือเมื่อวานนั้นหนูรู้อยู่ว่าน้องร้องเพลงผิด แต่ว่าคือหนูบ่มีเวลาไปบอก ไปเว้านำน้องนะ
เออ เออเออ
บ่ได้ไปถามน้องว่าเออเป็นจั่งใดแหน่หนูบ่มีเวลา
เออ
เออ
เพราะว่างานเมื่อวานนั้นมันชุลมุนกันจ้ะ
เออ
เออแล้วจากที่เราเห็นน้องเพราะว่าน้องร้องเพลงผิดแต่น้องก็คือยังแบบว่าก็ยังจะร้องเพลงเดิมต่อไปอะไรเงี้ยแบบเขาเรียกนะการแก้สถานการณ์ของน้องเป็นไงบ้าง
แม่น คือดีค่ะดี
เออ
อืม
น้องคือ ถ้าถามหนูเนาะ
เออ
ถ้าหนูไปเป็นน้องหนูก็ย้านหนูเสียสมาธิคือกันถ้าหนูร้องเพลงผิดจั่งซี้
เออ
เออ
แต่ว่าน้องคือขึ้นเวที
เออ
เออ ร้องผิดน้องก็บ่เป็นหยังหนูใส่ไปเลยจั่งซี้
เออ อุ๋งอิ๋งแต่พอคือพอน้องน้องเข้ามาคือแฟนคลับทีเนี้ยมันกลายเป็นเหมือนแบบแบ่งฝักแบ่งฝ่าย
ค่ะ
เออคนที่ลำบากใจก็เป็นทางพ่อโจด้วยอะไรอย่างเงี้ยเราอยากจะบอกยังไงให้แฟนคลับได้เข้าใจบ้าง
แม่นค่ะ ก็อยากให้พ่อพ่อแม่แม่ เอฟ ซี เอ็นดูน้องฮักแพงแหน่เด้อจ้าเด้อ น้องมาใหม่ก็อาจจะร้องเพลงอาจจะผิดแหน่
อืม เออ
จั่งซั้นจั่งซี้ก็อยากให้พ่อพ่อแม่แม่ เอฟ ซี ก็ให้กำลังใจน้องเด้อจ้าเด้อ อย่าแบ่งพรรคแบ่งพวกเลยจ้า
เออ
อุ๋งอิ๋งกับ drama ที่หลายคนเขามองว่าพอมีฮักแพงเข้ามา
เหมือนเราจะแบบ
พ่อโจจะสนใจเราน้อยลง อันนี้หนูรู้สึกไงบ้างลูก
เออ รู้เออหนูรู้สึกยังไง
คือหนูนั่นคุยกับพ่อโจอยู่จ้ะ คุยกับพ่อโจตลอด
อ่า
พ่อโจเพิ่นก็ถามตลอด ก็มีคลิปบางคลิปแหน่แบบลงคลิปเรีลจั่งซั้นจั่งซี้แหน่ว่า
อ่า
หยอกกันแหน่ว่าพ่อโจบ่สนใจหล้าแล้วน้อจั่งซี้
อ่
อ่
คือ
า
คือความจริงนั่นมันบ่แม่นที่พ่อพ่อแม่แม่
า
เอฟ ซี เห็นในคลิปเรีลจั่งซั้น
อ่า
คือหนูแค่เฮ็ดแกล้งพ่อโจซื่อซื่อกับพ่อจั่งซี้นะ
อ๋อ
พากันแกล้งกันซื่อซื่อจ้ะแต่ก็มีบางคนแหน่ไปคอมเมนต์ว่า
อ่า
เออ บอสโจทำไมไม่สนใจลูกจั่งซั้นจั่งซี้นะจ้ะ
อ่า
อ่า แต่ในความรู้สึกส่วนตัวเราเราไม่ได้รู้สึกอะไรแบบนี้เลยใช่ไหมลูก
น้อยใจหรืออะไรอย่างนี้เลย
แม่น ก็ บ่จ้ะ
อืมเราเข้าเราเข้าใจใช่ไหมว่าด้วยความแบบวงมันก็ต้องมีคนใหม่เข้ามาต่างๆนานาเพื่อที่จะต้องพัฒนาวงให้มันไปไปไกลหรือแบบสร้างเม็ดเงินให้กับวง
แม่นค่ะ หนูเข้าใจ เข้าใจเพราะว่าเดี๋ยวนี้พ่อก็บอกไปแล้วว่า
อืม
จะมีอีกวงหนึ่ง
อืม
นั่นก็คือ วงสาวน้อยลำเพลินโชว์
อ่าลำเพลินโชว์
แม่นค่ะ
เออคือเราเราเรารู้เรารู้แล้วเราก็เข้าใจตั้งแต่แรกอยู่แล้วอืมแต่คือนะตอนนี้น้องต้องมาขึ้นที่นี่ก่อน
แม่นค่ะ แม่น ให้น้องมาหาประสบการณ์ก่อน
อืม เออจริงๆ เอฟ ซี เราเข้าใจเยอะไหมมีการได้ไลฟ์พูดคุยหรือได้แบบอะไรอย่างเงี้ยเปิดใจคุยกับ
ก็มี
เอฟ ซี เราบ้างไหม
ก็มีอยู่จ้ะ บางคนก็ถามว่าน้องฮักแพงมาจั่งซั้นจั่งซี้ เออ จั่งซั้นจั่งซี้ว่าน้อง น้องเฮ็ดจั่งซั้นจั่งซี้เด้อ จั่งซั้นจั่งซี้ ก็
เออ
อยากบอกพ่อพ่อแม่แม่ เอฟ ซี ว่าบ่ต้องห่วงจ้า
เออ
แล้วกับน้องก็รักกันดีจ้าบ่มีหยัง
เออ เออเหมือนเหมือนแบบเขาก็เอาคำที่พ่อโจแบบอ่าไปไปพูดไปเป็นข่าวจนพี่แอนก็มาคอมเมนต์ด้วยเห็นไหมเห็นเห็นเห็นที่พี่แอน
แม่นค่ะ เห็นค่ะ เห็น
เออพี่แอนคอมเมนต์ว่าอ่าอะไรนะบุญบุญวาสนา
อ๋อ
อะไรประมาณเนี้ยเออเราเราพอเห็นใช่ไหม
พอเห็นค่ะ แต่ว่า คือหนูเห็นแต่ว่าคือหนูจะบ่เสพข้อความที่มันแบบลบลบจั่งซี้นะจ้ะ
อืม อืม
แต่ว่าพี่พี่ศิลปินทุกคน บางคนก็มาให้กำลังใจจั่งซี้
อืม
แม่นจ้ะ บางคนก็มาให้กำลังใจ
อืมณตอนนี้ที่วงมันเกิดดราม่าขึ้นเยอะๆเราเสพโซเชียลน้อยลงไหม
ถามหนู หนูบ่แตะเลยโทรศัพท์ <laughs>
จริงเหรอ <chuckles> ก็คือไม่ค่อยแตะเลยเราก็จะ
แม่นค่ะ คือหนูสิสนใจแต่งานอย่างเดียว
เออเตรียมผลงานเพื่อที่จะแบบให้แฟนแฟนคลับเราได้ลอง
แม่น แม่นจ้ะ
อืมก็คือยืนยันว่าเราแบบเราไม่น้อยใจพอทางพ่อโจแล้วก็กับตรงนี้ก็คือน้องฮักแพงก็ไม่ได้มาแย่งตำแหน่งเราไม่ได้มาอะไร
แม่นค่ะ
อืมอ่ะฝากบอกแฟนคลับเราหน่อย ถึงถึงแบบบางคนที่ยังไม่เข้าใจหรือบางคนที่ยังแบบป่วนอยู่อย่างเงี้ย
ก็ สำหรับ เอฟ ซี ที่แบบยังป่วนอยู่หรือว่า เอฟ ซี ที่แบบเพิ่นบ่ทันเข้าใจเนาะจ้ะเนาะ หล้าก็อยากบอกว่าน้องฮักแพงกับหนูบ่มีหยังกันจ้ะ ก็ฮักแพงกันส่ำเอื้อยส่ำน้องในวงกันจ้ะ บ่มีหยังเกิดขึ้นดอกจ้ะ แล้วก็พ่อพ่อแม่แม่ เอฟ ซี บ่ต้องคิดหลายเด้อจ้ะเด้อ บ่ต้องคิดว่าน้องฮักแพงสิมาแย่งตำแหน่งหล้า หล้าก็อยู่ของหล้า น้องก็อยู่ของน้องจ้ะน้องก็เป็นเด็กน้อยที่น่ารัก
เออ
แล้วก็ตาฮักตาแพงคนหนึ่งก็อยากให้พ่อพ่อแม่แม่
เออ
เอฟ ซี เอ็นดูน้องแหน่เด้อจ้าเด้อ
เออ